อบอุ่นหัวใจ พี่ลิซ่า กับน้องจินเจอ หลานสาวตัวน้อยของนิชคุณค่ะ เป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีที่แฮปปี้หลั่นล้าสุดๆ สำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่ง ลิซ่าแบล็คพิงค์ที่สัปดาห์ก่อนเดินทางมาเที่ยวพักผ่อน ฉลองวันเกิดวัย 25 ปี กับเพื่อนสนิทและครอบครัวค่ะ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่สุดแสนพิเศษสำหรับเธอ อย่างล่าสุดเชอรีน ณัจจารี น้องสาวคนเล็กของนิชคุณ ก็ได้เผยภาพน่ารักน่ารักของลิซ่า ซึ่งได้เดินทางไปเยี่ยม และอุ้มน้องจินเจอถึงบ้านค่ะ พร้อมระบุว่า Baby Blink เป็นมิตรภาพแสนอบอุ่นที่เห็นแล้วดีต่อใจเหลือเกินค่ะ